กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเกม Samurai Master วันนี้ผมจะมาล่ายันแดงนะครับหรือกระจกยาตะผมจะเอามาหลอมขึ้นขั้นที่ 9 มันต้องใช้อยู่ 8 ชิ้นเลยนะถือว่า เยอะพอสมควรแต่ผมมีเหล้าอยู่แค่143ไหไม่รู้ว่าพอไหมซื้อหมดแล้วด้วยซื้อในร้านค้าลดราคาซื้อใน ร้านค้าปกติซื้อหมดแล้ว เดี๋ยวเราล่ายันส้มก่อน ผมมีอยู่แล้ว 6 มันต้องใช้8 อันน่ะ โหไม่ออกยันส้มไม่ออกไม่เป็นไร เรามาเอากระจกก่อนเลย 1 2 3 4 5 6 7 การที่เราจะเอายันส้มมาหลอมเป็นชิ้นส่วนยันแดงเนี่ยเราต้องใช้ทองอยู่ที่250 ชิ้นนะใน250 ทองนะ ไม่รวมเกี่ยวกับยันไม่รวมอะไรเลยนะ เปลืองค่อนข้างมากโอ้โหกดทีเดียว7 ครั้งถึงก็ค้างอ่ะดูดิยันแดง7 อันน่ะ เราเหลือ64อ้าวมันค้างแค่นั้นนะ ถึงก็ค้างเลยเหรอ เราเหลือ48กับกระจก7 อัน แล้วก็เราก็มาล่ายันส้ม1 อันเพื่อเอาไปหลอมเป็นยันแดงต่อนะจ๊ะนะจ๊ะ กดหลอมเพิ่มไปเลยอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว แชร์แวบแชร์แวบเลยอ่ะ โอเคเล่าเหลือ33ไห เกือบหมดอ่ะ มันน่าจะตันแค่เลเวล10นะครับอย่างไรถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่ามันเปิดอย่างนั้นมันได้แค่เลเวล10ผมก็ไม่มั่นใจนะถ้าใครรู้ว่าตัวยันแดงอ่ะมันตันที่เลเวลอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้เตรียมตัวและเตรียมใจถูกนะจ๊ะ กดประกอบไป เล่าหมดเลย กดมันมีแบบล่าแบบรวดเร็วอย่างนี้ไง ประกอบได้เลยล่ายันแบบสำเร็จรวดเร็วรวดเร็วมันเลยไวแล้วหมดเร็ว โอเค เดี๋ยวขอเข้ามาแล้วขอลงอันนี้ด้วยเลยด้านสงคราม ดื้อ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  reset ไป กวาดล้าง1ผมจะลงได้วันละประมาณ4 ครั้งก็ลงไปเลย ต่ออีกครั้ง แล้วก็กด reset ไป นี่เนี่ยมันดีตรงคือสิทธิ VP แต่ก็ถามว่าต่างกันมากไหมกับสายเติมกับไม่เติมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ กลางๆ ถ้าเติมหนักจริงนะถึงจะเก่งแต่เกมนี้บอกเลยริบหรี่ริบหรี่แล้ว โอกาสบินมีค่อนข้าง สูง ว่ามันไม่พัฒนาเกมเลยอะไม่อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นองค์เมียวเทพพิดงเทพธิดาอะไรก็ยังค้างอยู่อย่างนั้น องค์เมียวแดงไอ้องค์เมียวสีทองผมไหนวะพูดแล้วขึ้น ร้านค้า skin บันทึก skin อยู่ตรงไหนวะ บันทึกองค์เมียว เนี่ยบันทึกองค์เมียว ไอตัวเนี้ยองค์เมียวตัวเนี้ยองค์เมียวสีทองเนี่ย มันยังอยู่ในเติมเงินสะสมอยู่เลยมันยังไม่เอาลงใช้จ่ายสะสมไม่ลงอะไรเลยนะแล้วก็สัตว์ขี่ ก็ยังเหมือนเดิม เนี่ย ยังอีสองตัวเนี้ยไอ้นี่ยังดีหน่อยยังมาลงในกรงล้อโชคดีแล้วหมุนแบบกรงล้อที่มันจับรางวัลน่ะ มันก็ดีหน่อยแต่ก็ใช้ทองค่อนข้างสูงพอสมควร และตัวเขาไอ้ตัวเหลือไอ้ตัวด้วงเนี่ยยังไม่โหม่เลยนะ ไม่รู้จะรออะไรและเทพธิดาก็ยังคาเหี่ยว อยู่อีสามตัวเนี้ยสีแดงเทพธิดาแดง แล้วมันก็หาอย่างยากเลยต้องไปซื้อในร้านค้าแล้วใช้เศษยังเยอะ ไม่รู้จะเยอะไปไหน บ่นเนี่ยบ่นไปต่อดีกว่า บ่นดีมันไม่พัฒนาเลย จะเอาแม่งตั้งเงินหลอมไปโอเค เนี่ยปลุกพลังหล่อหลอมเลเวล10เปิด ก็คือนี่ไงเราจะได้เลือดอยู่ที่ 10,500 แต่ไม่รู้ว่ามันตันเท่าไหร่ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะไปขึ้นเลเวล9โตม โอเคโอเคโอ้โหครั้งต่อไปใช้10เลยไงนะ ใช้อยู่ที่10เลยเหรอ ไหนวะผมขออัพไอ้นี่ก่อน นี่ล้อม ใน2เวล42โอเคพลังจะ600ล้านละอีกล้านนิดนิด ล้างนิดหน่อยล้างนิดหน่อย โอเคไปดีกว่าวันนี้ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ